ก็ นี่ว่าจะพักแก๊งแล้ววะ
ทำไมอ่ะ
มัน กูแค่รู้สึกว่ากูกู ไม่ไหวแล้วอ่ะ กูอยากพักอ่ะ
อันนี้กูขยายความให้นะ ในความหมายของไอ้หวังก็คือ ตั้งแต่มันเข้ามาอยู่ที่เนี่ย <coughs> ที่แฟมเนี่ย มันอยู่ในรูปแบบของแก๊งตลอดเลย มันแค่แบบอยากออกไปพักไปใช้ชีวิตบ้าง มันขอเวลาไม่เกินหนึ่งเดือน แล้วเดี๋ยวมันกลับมา กูยังไม่ให้มันออก กูก็ให้พวกมันมาบอกพวกมึงทุกคนก่อน เพราะว่าอย่างที่บอกกูเป็นกูมาที่นี่ใหม่อ่ะ ดังนั้นมันก็ต้องบอกพวกมึงก่อน แต่ถ้ามันจะไปมันจะไปพักอ่ะ ระหว่างที่มันพักอ่ะ ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม กูไอ้เจ๋อก็ดูแล ก็ ถ้าถามกูก็ ระหว่างที่มันไม่อยู่ เราก็ต้องรันให้มันแบบ ให้มันยิ่งใหญ่อ่ะ มันกลับมาอย่างน้อย มันก็ได้รู้ว่าแบบ มันมันไปต่อได้ ไม่ใช่พังแค่แค่แค่แบบมันหายไปอ่ะ สำหรับกูมันก็เป็นบททดสอบด้วยนะ ว่าถ้าแบบแก๊งมันไม่มีหัวมันจะเป็นยังไง แต่ก็แล้วแต่พวกมึง เพราะพวกมึงอยู่กับมันมาตลอดอ่ะ <coughs> ในมุมของกูก็คิดว่าแบบ กูก็เข้าใจมันนะ มันก็แค่อยากใช้ชีวิตอะแค่นั้นเอง แล้วมันก็ไม่ได้ไปถาวรมันไปเดือนหนึ่งแต่มันให้สัญญากูไว้ว่า ถ้าสมมติว่ามันไปอยู่แก๊งไหนอะแล้วถ้า ถ้าสมมติว่าระหว่างออกมันผิดสัญญาไปอยู่แก๊งอื่นอย่างเงี้ย กูจะไปกระทืบแม่งทุกแก๊งอะ
คนอื่นมีอะไรถามไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี
หรือมีอะไรจะพูดไหม
มีใครไม่โอเคกับการตัดสินใจครั้งนี้ไหม หรือว่ายังไง
โอเคครับเข้าใจ
ไอ้มิลเลอร์อะมึงอยู่กับมันมาตลอดอะ
เขาเหนื่อยกันครับพักพี่
โทนี่
แต่อันนี้คือกูบอกก่อนนะ นี่คือไม่ใช่จากลานะ แค่พักนะ เดือนหนึ่งหรืออาจจะเร็วกว่านั้นอาจจะกลับมาเร็วกว่านั้น ไอ้ลูคัส
ครับพี่
มีอะไรจะพูดไหม หรือว่าไม่โอเค หรือว่าอะไรตรงไหนไหม
ก็เคารพ การตัดสินใจของพี่หวังอะ
แต่มันไปพักมันบอกนะว่ามันจะส่งตังค์แก๊งเหมือนเดิม ไม่ได้หายไปไหนแค่แบบ แค่มันจะไปใช้ชีวิตอะแค่นั้นเอง วันนี้ล่ะ โอเคไหม
โอเคครับ
ไอหมิง
เข้าใจพี่
ไอรันนิ่งอะ
โอเคครับน้า
โอเค ไอสมหวังอะกูจะถามทุกคนอะที่ อยู่กับพวกมันมานานอะ
ผมพักด้วยครับนะ
มึงจะพักด้วยเหรอ
ใช่ครับ
พักยังไงบ้าง บอกมาดิ
ขอพักไปใช้ชีวิตสักสองเดือน
มีใครอีกไหม อันเดียวอ่ะ
โอเคครับนะ
อันเดียวยังอยู่กับพี่อยู่ใช่ไหม
อยู่ครับอยู่ ก็
ไอ้ฮะ อ่าพูดมา
ไม่ไปไหนครับยังรอบอสอยู่ที่เดิม
โอเคฮาคิอ่ะ
อ่า โอเคครับ
ปโน ไอ้ไม้อยู่เปล่า
โอเคครับ ได้หมดเลยพี่
ส่วนคนใหม่ๆเขาน่าจะโอเคแหละก็ตามนั้นนะพักสองคน สมหวังสองเดือนในหวังเดือนหนึ่ง เหมือนกันเปล่าถ้ามึงอยู่แก๊งอื่นกูกระทืบนะสมหวัง
โอเคครับนะ
ก็เดี๋ยวรอเล่นระดับครั้งสุดท้ายเดี๋ยวไปออกก็ได้ ส่วนคนอื่นที่อยู่ก็รันเหมือนเดิมนะ
ครับนะ
พอมันกลับมา แล้วมันพร้อมอ่ะ มันจะได้มีไฟ มีอะไรพูดว่าจะเพื่อน
พักนี่คือออกแก๊งเหรอ
ใช่
มันต้องออกนะ ถ้ามันไม่ออก ผมก็ไม่ไม่อยากเอาเปรียบคนอื่นนะแบบ ไม่ไม่ไม้ดับอะไรอย่างเงี้ยนะ
รายละเอียดเรามีเยอะอยู่
เพราะถ้าอยู่มันก็ต้องตามกฎอ่ะ
ถ้าสมมติว่า ไอ้หวังออกไปเนี่ย คือคนอื่นๆอ่ะที่ ที่เวลาไอ้หวังตัดสินใจอ่ะ เออแล้วเชื่อ แต่ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งอ่ะไม่มีไอ้หวังอ่ะ แต่แค่ผมอ่ะกายติดอ่ะ ที่ดูแล ยังจะเชื่อกันอยู่ไหม
เชื่อครับ ฟังเหมือนเดิมครับนะ
ฟังเหมือนเดิมครับ
เชื่อดิพี่
เหมือนที่เคยอยู่ด้วยกันมาเมื่อก่อน
คิดว่าเป็นบททดสอบเว้ย ถ้าถามกูนะ กูไม่อยากให้มันไปหรอกไม่มีใครอยากให้ไม่มีใครไปหรอก แต่มันก็เหมือนบททดสอบอะว่าถ้าวันหนึ่งอะ แก๊งมันจะรันด้วยตัวมันเองได้หรือเปล่า ถ้าเกิดไม่ต้องมีคนมาคุมอะ หรือว่าถ้าไม่มีหัวหน้า กูรู้ไว้ว่ามันทำใจลำบาก แต่แบบ มันก็ต้องพิสูจน์อะพรูฟอะให้มันเห็นนะว่าแบบ มันไม่อยู่ก็แก๊งมันก็รันได้อะ แต่ถ้ามันอยู่อะ มันจะยิ่งดีกว่าเดิมดังนั้นมันก็ทำระหว่างที่มันไม่อยู่มันก็ทำให้มันอยากกลับมาแค่นั้นเองให้เร็วที่สุดอะ มันอาจจะไม่ต้องใช้ถึงเดือนหนึ่งก็ได้แค่สิบสองวันเจ็ดวัน ถ้ามันเห็นว่าแบบโอ้ยเฮียแก๊งเราแม่งไปขนาดนี้แล้วว่ะอะไรอย่างเงี้ย หลานกูมันเบื่อง่ายมึงเชื่อเดี๋ยวมันก็กลับมา
ขอบคุณซับสามเดือนครับ
ทำนี้น่าจะยากวะนะ
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
สองสัปดาห์นี้นะไม่ได้เห็นผมแน่นอน
เดือดร้อนตลอด หนึ่งศูนย์หนึ่งเหรอ
นายไปคุยส่วนตัวผมก่อนได้ปะนายสองคนอะ
ได้ได้ได้
ไอ้บิลเลอร์ด้วย
ครับ